Bugcat Assemble Capheny ทุกคน ตอนเนี้ยเกม RoV ประเทศไทยเขาก็มีตัว skin ใหม่ของ Capheny แล้วนี่เลยยินดีด้วย คุณได้รับ skin ใหม่ Bugcat Assemble Capheny เนี่ยนะทุกคนตัว Capheny เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกันกับตัวกรอบตัวนี้นี่เห็นไหมสวยงามนะหน้าตาของกรอบนี่จะออกเป็นแนวแบบสายรุ้งอะนะเนี่ยแล้วพอเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยนะเขาก็จะมีตัวคูปองเนี่ยย้อนกลับมาให้เรานี่เห็นไหม ประกาศแล้วก็มีแบบได้รับคูปองคืนอะนะรับป้ายสังหารแล้วก็ปุ่มโจมตีเนี่ยนะก็จะเป็นหีบสมบัติแบบเนี้ยพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเป็นป้ายประกาศ แล้วก็จะมีเป็น skin ปุ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะอย่าลืมมารับลูกแก้วทองตรงนี้ด้วยทุกคนเอามาแลกได้ อันนี้ก็จะเป็นโตโร่อะนะตัวนี้ก็อยู่ในเดือนใหม่นี้เหมือนกันนะแต่อันเนี้ยเดือนกันยาแล้วเห็นไหมโอเคมากเลย skin ใหม่แบบเต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว Capheny กันก่อนนะดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะอันนี้เป็น skin ที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมพอยิงยิงยิงเนี่ยโอเคอยู่ แล้วมันก็จะ เข้ากันกับตัวอิชาด้วยนะตัวอิชานี่ที่ว่าเป็น Bugcat เหมือนกันนะนี่เห็นไหม โอเคนะทุกคน ตัว skin ต่างๆ เวลาที่เรากดปุ่มเนี่ยมันก็สวยงามนี่มีกันหันอะไรด้วยเห็นไหมดูสิเป็นสีสีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเวลาเรากด skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะออกแนวเป็นสีรุ้งเห็นไหมทุกคนสวยๆนะอันนี้อ่ะ skill 3เนี่ย โอเคมากเลยทุกคนมันสวย ดูดี แต่ ulti นะโอเคนะเห็นไหม เข้าท่านะ ก็ใครที่เป็น main Capheny อยู่แล้วเนี่ยนะสาย carry เนี่ย ตัวเนี้ยเราว่ามันถือว่าสวยดีแล้วก็ ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ปกติแล้วตัว Capheny เนี่ยก็ไม่ค่อยมี skin ใหม่นี้ป้ายก็สวยเห็นไหม โอเคอ่ะถ้าว่าไม่มี นะตามนั้นแหละเนี่ยนะ ก็ตัว skin ใหม่ก็จะมีของตัว D'Arcy อีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่า เป็น mage อะนะนี่ อะไร Clinically อะไรเนี่ยนะ Chill เนี่ย ก็จะออกแนวว่า เป็นรักษาสัตว์อะนะเนี่ยรักษาสัตว์ที่มาแล้วเนี่ยนะ ปกติแล้วตัว D'Arcy นี่ก็เอามาฟาร์มได้นะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราเล่นเราก็ไม่ฟาร์มหรอก เราก็เอามาเป็น mage ธรรมดานี่แหละนะตัวนี้ความสามารถของมันเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรากด ulti หรือว่า skill 3เนี่ยมันจะสามารถหายตัวได้ อ่ะมาขโมย buff ฟ้าก่อนนะเวลาที่เรากด skill อะไรต่างๆเนี่ยเราก็กดสลับไปสลับมาระหว่างตัว skill 1กับ skill 2นะเนี่ยเห็นไหม โอเคเลยนะอันนี้ skill 3เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะหายตัวให้ดูนะอันนี้ skill 3ใช่ไหมเราก็ทำเป็นว่าเอามาวางไว้ก่อนแล้วเราก็เดิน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 แล้วอาจจะมาสืบแล้วก็ย้อนกลับอย่างเงี้ยป่ะมันจะหายตัวกลับมาตำแหน่งที่เราวางเอาไว้ได้มันจะเป็นแบบนี้แล้วศัตรูก็จะงงว่าเอ๊ะ หายไปไหนอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะโอเคอ่ะมาขโมย buff แดงด้วยมา buff แดงด้วย ก็ อย่างตอนเวลาที่เราเล่นตัวนี้เนี่ยนะเราก็คอยที่จะไปช่วยนะเดินไปเดินมาระหว่างเลนบนกับเลนล่างนี่แหละนะเราอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมเวลาคิวตัวมูลาดเนี่ย โอเคมากนะโอเคมาก แล้วก็มาแอบตีป้อมก็ง่ายด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมโจมตีทีหนึ่งก็ถือว่าลดเยอะอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอเคเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะเขามีการทำให้มันแบบปรับให้มันแรงขึ้นอ่ะนะ skill 2นะทุกคน skill 2แรงมากโอเคมากตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจบป้อมก่อนจบป้อมนะวิธีการจบป้อมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดินไปเดินมากด skill 2กด skill 1เดินไปเดินมากด skill 3เดินไปเดินมาเนี่ยนะอ่ะ skill 3แวบมาปุ๊บ skill 1 skill 2จบ แค่เนี้ย โอเคมากเลยทุกคนตัวนี้ดาชี่ในที่สุดก็มี skin ใหม่แล้ว เติมเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็รับ skin นี้กันไปเลยจ้า
The door to another dimension opens now!
ตีป้อมจบแล้วอย่าลืมหาอาหารให้คาปูด้วยนะเนี่ยทุกคนเข้ามาที่หน้าสงครามอาหารคาปูเนี่ยนะแล้วก็ให้อาหารคาปูกันได้เลย เดือนกันยายนปีนี้ skin ใหม่เพียบของแจกเพียบ เข้าเกมด่วนจ้า